รีวิวสุดยอดมือถือสำหรับเจ้าตัว Honor X6B กับงบ 2,990 บาทที่พีซื้อมา Honor เป็นมือถือที่มีความถึกทนคุ้ม แบตให้มา 5,200 มิลลิแอมป์ตัวนี้หน่วยความจำขนาดแรม6กิกกับรอม 128 กับตัวนี้สามารถป้องกันการตกกระแทกจาก SGS 5 ดาว 1.5 เมตร บอดี้ในการดีไซน์มีความสวยงาม กล้องหลัง 50 ล้าน มี AI Camera ผม ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้มีความถึกทนคุ้มจริง กับตัวนี้ให้ชิปมาก็คือแรงจริงกับตัว Helio G85 Octa Core ซึ่งพี่ใช้งานตัวนี้มาหน้าจอถือว่าสู้แสงดีมาก หน้าจอสู้แสงถึง 780 นินครับ สามารถสแกนด้วยมือบริเวณที่ปุ่มด้านข้างได้ ซึ่งรอมของ Honor ยืนยันเลยว่าเป็นรอมที่มีความเสถียรจริงครับ กับงบ 2,990 บาทที่พี่ซื้อมานะครับผม พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ บางครั้งราคาอาจจะลงนะว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ ปลอดภัยในการสั่งซื้อเพราะว่าพี่ก็สั่งมาจากลิงก์ของผมด้านล่างคลิปนี้ผมพี่ซื้อมาใช้ในปี 2025 ตัวนี้บอกเลยว่าสเปคให้มาถือว่าจัดเต็มจริง แรมบวกเพิ่ม6กิกบวกเพิ่มอีก6กิกได้เป็น 12กิกรอม 128 ซึ่งพี่ใช้งานตัวนี้มาถือว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้สับพีนะคือ the best มาก งบ rate 2,000 กว่าบาทถึง 3,000 กว่าบาท ยกให้ว่าตัว Honor X6B ปลอดภัยระบบดี แล้วก็ไม่มีแอปกู้หรือว่าตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้บอกเลยว่า support กับแอปธนาคารได้อย่างง่ายดายมากสำหรับการดีไซน์ผมตัวนี้บอกเลยว่าน้ำหนักไม่ถึง 200 กรัมครับ น้ำหนักเพียง 192 กรัมกับความบาง 8.39 มิลลิเมตรสับพีนะ ให้มาถือว่าดีจริง พี่ชอบ body ในการดีไซน์รู้สึกว่ามันจับแล้วมันมีความแข็งแรงทนทานจริงครับ ซึ่งหาได้ยากมากกับงบ rate 3,000 ตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริงครับผมสำหรับผมแบตตัวนี้ให้มาสับพีนะ ใช้งาน 1 วันถือว่าเพียงพอมากมาย กับแบตที่มีความอึดความทน ก็คือแบตให้มา 5,200 มิลลิแอมป์กับตัว fast charge ให้มา 35 วัตต์ เป็น Honor Super Charge ครับ บอกเลยว่าจัดเต็มจริง ซึ่งพี่ใช้งานมาตัวนี้หายห่วงครับ พี่ชอบมากกับตัวนี้หลังจากพี่ใช้งานมาหน้าจอผมตัวนี้ขนาดหน้าจอให้มา 6.56 นิ้วครับ อัตรา refresh คือ 90 เฮิรตซ์บอกเลยว่าในการปรับเป็น 60 90 ได้ หน้าจอ HD Plus สับพีถือว่าหน้าจอนี้สีสันสวยงาม สู้แสงคือดีมาก กับงบ rate 3,000 ตัวนี้บอกเลยว่าสู้แสงดีจริงครับ นี่ครับ body พี่รู้สึกว่าขอบตัวเครื่องเนี่ยมันมีความทนทานจริงครับ confirm เลยว่าใช้งานมาดีจริง ไม่อยากจะอวยเลยอะเพราะว่าพี่ซื้อมาเองครับผมรีวิวเองครับผม พี่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ Honor นะครับผมตัวนี้นี่ครับ ให้ดูเลยว่าหน้าจอผมตัวนี้มันมีความสวยงามแล้วก็ support กับแอปธนาคารทุกธนาคารได้อย่างดีมากครับผม พี่ชอบในการ touch ในการกดมาก ซึ่งพี่ใช้เครื่อง base model ผมตัวนี้แรม6 กิกบวกเพิ่ม6 กิกกับตัว CPU Helio G85 Octa Core ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สับพีนะ CPU มีความเร็วความแรงในการ touch ถือว่าสุดจริงครับ ตัวนี้ผมสามารถใช้งาน Multi Window ผมตัวนี้ได้ ซึ่งบอกเลยว่าในการ touch ในการกดตัวนี้ touch กดง่ายจริงครับสับพีนะเป็นมือที่ซอฟต์แวร์หรือว่า UI ตัวนี้ใช้งานได้ดีจริง เป็นตัว Magic OS 8.0 Android 14 ผมตัวนี้นะ ซึ่งผมกล้องให้มาดีมาก กล้องหลัง 50 ล้าน ค่า f อยู่ที่ 1.8 ซึ่งพีไปสัมผัสตัวกล้องมาสี skin tone ตัวนี้ถือว่าสุดจริง กล้องหลัง 2 ตัว มีกล้องหลังครับผมระยะความลึก 2 ล้าน กับเลนส์หลัก 50 ล้านครับ พีไปถ่ายธรรมชาติมารู้สึกว่า happy มาก ถ่ายโคตรดีอ่ะ คือถ่ายดีจริงครับ ไม่อวยเลยว่าเป็นตัว Ultra Clean ที่รู้สึกว่ากล้องหลังให้มาดีจริง ในการซูมสามารถซูมได้ถึง 10 เท่าครับ ซึ่ง confirm เลยว่าตัวนี้ใช้งานมาถือว่าสุดจริงครับ สามารถบันทึกวิดีโอ 1080p ผมได้ผมตัวนี้นะ ไฟแฟลชด้านหลังในการถ่ายกลางคืน ก็ถือว่าดีมากครับผม ซึ่งพีไปสัมผัสมาถือว่าใช้งานได้ดีจริงครับผมนี่ครับให้ดูเลยว่าในการถ่ายรูปเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งผมตัวนี้มี AI แล้วก็มีฟิลเตอร์ในการถ่ายรูปโดยที่ไม่ต้องผ่านแอปครับ ใช้งานง่ายกล้องหน้า 5 ล้าน ซึ่งพีไปสัมผัสกล้องหน้ามา ก็ถือว่าใช้งานได้ดีจริง ไม่อวยครับ 5 ล้านของ Honor นี้สามารถเทียบเท่ากับมือถือกล้องหน้า 8 ล้านได้อย่างสบาย กล้องหน้าสามารถบันทึกวิดีโอ 1080p ผมได้ ซึ่งอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าดีจริง แล้วก็กล้องหน้าสามารถจดจำใบหน้าหรือว่าการสแกนใบหน้าในการปลดล็อกได้ ซึ่งพี confirm เลยว่าตัวนี้ใช้งานได้เพียงพอมากผมตัวนี้ support เป็นเครื่อง 4G ครับผมใส่ได้2ซิมผมตัวนี้ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นไงบ้างผมตัวนี้ลำโพง 1 ตัวในการขับเสียงตัว Honor ถือว่าให้ลำโพงมาได้อย่างเพียงพอผม ซึ่งพีชอบในการตั้งค่ามากครับ ตัวนี้มีการโคลนแอปสามารถโคลนแอปพลิเคชันได้เพราะว่าเป็นตัว Android 14 เวอร์ชันเต็มครับ ซึ่ง Honor ไม่ได้กักครับผมสเปคให้มาถือว่าสุดจริง Support Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 ผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ บอกเลยว่าใช้งานได้ดีมากๆ มีหมวดธีมมืดปรับหน้าจอ refresh 60 แล้วก็ 90 ได้นะครับพี่ผมจะขอเปิดเสียงลำโพงให้ดูว่าลำโพงจะเป็นอย่างไรบ้างผมมาชมครับผมลำโพงหนึ่งตัวแต่เสียงออกมาคือมีคุณภาพดีครับ
Still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
เห็นว่าเสียงครับผมลำโพงครับบอกเลยว่าลำโพงหนึ่งตัวแต่เสียงออกมาได้อย่างคุณภาพจริงครับ confirm เลยว่าพีสัมผัสเสียงลำโพงตัวนี้มากับเจ้าตัว Honor X6B คุณภาพลำโพงหนึ่งตัวถือว่าใช้งานได้เล่นเกมก็ถือว่าเสียงเพียงพอในการใช้งานกับตัว Helio G85 ROV 60 เฟรมปรับสูงสุดบอกเลยว่า frame rate คือนิ่งจริง Free Fire ปรับกลางๆถึงสูงถือว่าสบายหายห่วงเกม PUBG ปรับต่ำๆถือว่าค่า default เพียงพอแล้วก็เกม Genshin Impact ครับปรับประมาณกลางๆหรือว่าต่ำๆตัว Helio G85 ก็ถือว่ารีดประสิทธิภาพตัวนี้ในการใช้งานผมบอกเลยว่าพีผมใช้งานตัวนี้มาจริงๆง่ายๆเลยผมตัวนี้บอกเลยว่ามันมีความ smooth เป็น ROM ที่ดีแล้วก็ใช้งานได้ง่ายครับผมซึ่ง confirm เลยว่าใช้งานดีจริงสแกนด้วยมือก็ง่ายในการปลดล็อกครับผมซึ่งพีจะขอผมแนบลิงก์การซื้อที่พีสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยใต้คลิปนี้ไว้ให้นะผมบอกเลยว่าสเปคกับราคาให้มาถือว่าจัดเต็มจริงสำหรับตัว Honor X6B นะครับ confirm จากพีเพียงเลยว่าคุณสมบัติตัวนี้ให้มาจริง body มีความแข็งแกร่งทนทานผ่าน HN 5 ดาวแบตอึด support Super Charge 35 วัตต์ บอกเลยว่าแบต 1 วันเพียงพอกับ Android 4 Magic OS 8.0 กับระบบของ Honor ดีที่สุดที่พีใช้งานมาพี่รู้สึกว่า ROM ของ Honor ใช้งานมีความเสถียรจริงครับ เพราะว่าพื้นฐานมาจาก Huawei สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ